สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าบิวตี้นะคะวันนี้วันนี้แต่งหน้าไปทานกาแฟ วันนี้จะไปทานกาแฟที่ รังสิตนครนายกคลอง สิบหก นะคะ คือชื่อร้านมองเบลอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่คลอง สิบหก นะคะ เข้า ฝั่งฝั่ง รังสิตนครนายกฝั่งขาเข้านะคะ เลยโรงพยาบาล ไม่เลยสิอยู่ใกล้โรงพยาบาล มสวรังสิตนครนายก มสวองครักษ์ค่ะเท่านั้นนะคะอยู่แถวนั้นแหละ นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่คือเป็นคาเฟ่ก็คือ เป็นคาเฟ่และฟาร์มนะคะ ฟาร์มคือฟาร์มเป็นฟาร์มปลูกข้าวมีเลี้ยงสัตว์บ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะวันธรรมดาไม่น่าจะมีนะคะ แต่ก็คือเขาก็มีโต๊ะให้ตั้งตลอดแต่ว่า อาจจะไม่ครบค่ะ วันธรรมดาอาจจะไม่ครบแต่เสาร์อาทิตย์น่าจะจัดเต็มนะคะเข้าไปก็ การขับรถเข้าไปนะคะการขับรถไปก็ขับรถจากรังสิตนครนายกรังสิตนครนายกก็พอไปถึงประมาณคลองสิบหกเราก็ยูเทิร์นแล้วก็เข้าไป ถนนเลียบคลองเอ้ย แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตามถนนคลองสิบหกนะคะ น่าจะเป็นถนนที่ ลัดไปเอ่อ ทางหลังลูกกาแถวนั้นนะคะ ก็เป็นถนนสองเลนน่าจะเป็นสองเลนสวนกันแล้วก็ เยอะนะคะแต่ร้านเดี๋ยวนี้ร้านก็จะเปิดเดินเปิดข้างหลังเขาจะพยายามให้เราเข้าข้างหลังนะคะจริงเข้าข้างหน้าได้ได้ไหมได้แต่ว่า ข้างหน้าก็จะมีร้านอยู่แต่ว่าวันนั้นไปวันธรรมดาก็คือเขาจะพยายามให้เข้าข้างหลัง signature เขาอยู่ข้างหลังแต่ว่าข้างหลังทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่เป็นทาง ไม่ใช่หินคลุกนะทางหิน เรียกหินเลยนะหินแหละเพราะแต่ไม่ได้ลาดยางแต่ก็เทหินหิน ก็ขับรถได้อยู่ก็มีลมมีบ่อบ้างแต่ถ้าใคร ก็จอดรถ ฝั่งตรง ติดถนนวิ่งตรงไปนะคะแต่ว่าตอนเราขับไปก็จะเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายก่อนเพราะว่าจะไปเข้าด้านด้านหลังคือก็อาจจะทำ อ๋อเพราะว่า signature ก็จะอยู่ฝั่งนั้นแล้วตอนนี้คือฝั่งที่ติดถนนก็จะไม่มีอะไรมาก มุมถ่ายรูปมุมถ่ายกิจกรรมก็ ก็ไม่มีแต่คือก็คือเขาได้ทั้งสองทางแล้วก็ถ้าเราเข้าทางข้างหน้าอาจจะเดินไกลนิดนึง แต่ถ้าข้างหลังปุ๊บเข้าไปปุ๊บก็จะเจอแบบวิมานนะคะเป็นแบบ คนละทิศแบบเออยังไงนะเข้าไปก็จะเจอท้องนาไงแต่ถ้าเราเข้าทางนู้นก็จะเป็น เป็นสนามหญ้าธรรมดามีน้ำอะไรเงี้ย มันก็คนละ feel แต่มันก็มีห้องแอร์สำหรับนั่งทานกาแฟนะคะแต่ถ้าฝั่งนู้นไม่มีรู้สึกจะยังไม่มีห้องแอร์ที่นั่งทานกาแฟได้นะคะ ก็เป็นชมวิวธรรมชาติมีริมคลองมีโต๊ะนั่งหันหน้าเข้าเข้าหันหน้าหาสระน้ำอะไรเงี้ยก็มีที่นั่งแบบที่หย่อนขาลงไปในน้ำได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีท้องนาตอนที่ไปกันนะก็กำลังปลูกข้าวอยู่นะคะ ข้าวกำลังออกรวงยังไม่ออกรวงยังแตกกอกำลังสวยเลย แล้วก็ก็กำลังปรับปรุงก่อสร้างเรื่อยๆนะก็จะมีโซนให้ทำกิจกรรม ถ้าเสาร์อาทิตย์นะเหมือนจะแบบให้ลูกๆเด็กๆเล็กๆสามารถดำนาได้ไปเรียนรู้การดำนา การทำไข่เค็ม การวาดรูปก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะบางบางโซนบางจุดอย่าง ทำไข่เค็มก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึงแต่ว่าเราสามารถเอาทำเสร็จแล้วน่าจะเอาไข่กลับบ้านได้เลยอะไรเงี้ย นะคะ แล้วก็ มีจุดอะไร วาดรูป วาดรูปมีจุดเอ่อทาสี ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะ มุมนั่งก็มีหลายมุมนะคะแต่ถ้าใครนั่งไกลก็ขอความร่วมมือว่า มารับอาหารไปเองแล้วก็ ทานเสร็จก็ถือถ้วยจานมาส่งคืนด้วยประมาณนี้ก็มีบ่อเลี้ยงปลาเราสามารถให้ซื้ออาหารให้ปลาได้ มีไก่มีกระต่าย ก็คือเป็นเป็นฟาร์มนะเป็นรูที่เรียนรู้ เหมือนเกษตรเรียนรู้ประมาณนี้เนื้อที่เขาก็เยอะอยู่นะน่าจะประมาณเป็นสิบไร่อยู่นะคิดว่า เข้าไปก็ นี่เข้าไปข้างหลังไงมันนะก็เข้าไปพอหน้าร้านก็จะมีป้ายชื่อแล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูปเนาะแล้วก็เดินเข้าไปก็เจอเป็นทุ่งนาแล้วก็มีทางเดินเป็นสะพานไม้ทอดยาวเชื่อม หลายซุ้มหลายจุดก็คือทำทำค่อนข้างดีเลย บรรยากาศดีนะแถวนั้นนะเพราะว่า แล้วก็วันนั้นไปขนาดไปไปกลางวันก็ไม่ร้อนมากนะ อากาศดีเพราะเอออาจจะเป็นด้วยว่าท้องนาแล้วก็มีต้นไม้เยอะตรงนั้นมีต้นไม้เยอะแล้วก็คือลมก็จะพัดน้ำขึ้นมาเนาะ นี่ไปนั่งตรงที่เราสั่งอาหารแล้วตรงนั้นคือจะน้ำล้อมรอบเลยแล้วก็ใครจะนั่งหย่อนขาไปในน้ำก็ได้อะไรเงี้ยมันจะมีโต๊ะแบบเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นอ่ะคือนั่งหย่อนขาลงไปข้างล่างได้อะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ถ้ามีเด็กก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็อันตรายเด็กสามารถตกลงไปได้แต่ไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือเปล่านะ แต่สวยก็ถ่ายรูปถ่ายรูปก็สวย ก็มีซุ้มอะไรต่างๆระหว่างทางเดินไปก็จะมีเป็นซุ้มให้นั่งหรือจะยืนพักหลบแดดหลบร้อนอะไรอย่างเงี้ยหรือถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าใครไม่อยากถ่ายก็มานั่งกินข้าวมีอาหารขายนะราคาก็ ก็โอเคอยู่นะก็ไม่แพงมาก ก็ราคาทั่วๆไปนี่แหละคิดว่านะอืมก็ราคาทั่วไปกาแฟก็ราคาประมาณสี่สิบห้า สิบ หกสิบห้าประมาณก็คือราคากลางๆนะคะ กาแฟสดก็ราคานี้อยู่แล้วแหละ นะ แบบนั้นยังคนงานก็ยังทำต่อเติมอยู่เลยทำที่นุ่งที่นั่งอะไรอย่างนี้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่า ร้านก็คนรู้จักมากขึ้นแล้วนะคนรีวิวเยอะ คือร้านมันชิลๆนั่งเล่นสบายๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่อะไรมากมาย แล้วก็คนก็ไม่ได้เยอะมากก็นั่งได้เรื่อยๆนะ แต่ใครไม่อยากอากาศร้อนก็ไปนั่งห้องแอร์จะมีร้านฝั่งร้านกาแฟฝั่งนึงจะมีร้านเป็นห้องแอร์ ฝั่งที่ติดถนนก็จะมีร้านอันนั้นเป็นกระจก แต่แล้วก็โดยส่วนตัวชอบบรรยากาศท้องนามากกว่านั่งทางเข้าอีกฝั่งหนึ่ง แต่สามารถเดินหากันได้เดินเชื่อมถึงกันได้นะคะ ที่จอดรถก็เยอะสะดวกสบาย แวะไปทานกาแฟตอนเที่ยงอะไรเงี้ยก็ได้ คือตอนนี้เขากำลังอินเทรนด์เนาะตอนบรรยากาศทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะระวังบอกได้ก็จะรอระวังนะอะไรอย่างเงี้ยมีเขตน้ำลึกมีเขตน้ำตื้นก็จะได้ระวังเด็กนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถรับผิดชอบเด็กได้ ไม่สามารถรับผิดชอบความเสียหายถ้าเด็กเกิดอันตรายขึ้นมาตกนงตกน้ำอะไรพวกนี้ผู้ปกครองพาเด็กไปก็ต้องดูแล ดูแลบุตรหลานของตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่แบบเราจะเที่ยวถ่ายรูปสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยไม่ได้ดูลูกลูกเจอที่ลูกไปลอยอยู่ในน้ำแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ ฉะนั้น เราก็ต้อง เที่ยวแล้วก็ต้องยังมีสตินะพาเด็กไปด้วยเราก็ต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดนะคะยิ่ง สถานที่ที่มีน้ำนะอันตรายเนาะก็ดูในข่าวเลยก็เด็กก็ตกนงตกน้ำอะไรอย่างเยอะ ก็เราพาลูกไปสถานที่ของเขาเราก็ต้องรับผิดชอบลูกเราดูแลลูกเราให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้น จะได้เที่ยวอย่างสนุกเนาะ ช่วงไหนที่อันตรายไม่เหมาะกับเด็กก็อาจจะอุ้มเด็กอะไรอย่างเงี้ย อย่าพาไปใกล้ โดยเฉพาะน้ำกับเด็กนี่ไปอะไรก็ไม่รู้ คู่กันเลย ร้านก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะนั่งขับรถไปแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วนะจริงๆอ่ะ นี่ยังคิดว่าอยากได้ร้านกาแฟแบบนั้นเลยถ้ามีทุน กาแฟเขาก็อร่อยใช้ได้เลย ตอนนั้นไม่ได้ไปกินอาหารเพราะกินข้าวไปแล้วแล้วก็พอดีจะไปทำธุระที่นครนายกก็เลยแวะ ตอนนี้ชอบไปเที่ยวไปเที่ยวไหนชอบไปวันวันธรรมดาไม่ชอบไปเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เหมือนเราต้องไปแย่งเขาอะ ไปวันธรรมดาเหมือนแบบเหมือนคุณพ่อซื้อสัมปทานไปให้เลยอะไรเงี้ย จะนั่งตรงไหนจะไปถ่ายรูปตรงไหนก็ได้ไม่มีใครแย่ง เขียนคิ้วใหญ่นะฝั่งนี้เนี่ย เขียนใหญ่แล้วก็ต้องใหญ่ทั้งคู่นะคะ แต่ไม่ต้องใหญ่แบบพิมพ์ริพายนะไม่ใช่พิมพ์พิมพ์พิมพ์นาคำไฮ ยาวมากก็ลบออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใช้แปรงนะคะ ปัดเหมือนเดิม นะฝากไว้ใครอยากเออใครแบบไม่อยากมีร้านกาแฟอยากไปนั่งกาแฟทานกาแฟทานข้าวชิวๆก็แนะนำนะคะ มองเทอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์ม รังสิตนครนายกคลองตรุกรังสิตฝั่งขาเข้านะคะ กดไอ้นี่ก็ไปก็เจอค่ะกด Google Map ก็น่าจะเจอเจอแหละ จำไม่ผิดน่าจะอยู่ถึงก่อน ก่อนถึงโรงพยาบาลนะก่อนถึง อ่า มสว องครักษ์ เห็นไหมเวลาเรากันคิ้วถ้าคิ้วเราตกมาแล้วเรากันออกเยอะมันจะทำให้คิ้วเราดูไม่ธรรมชาติเวลาเขียนเพราะคิ้วคิ้วเรามันสีน้ำตาลเข้มแล้วเราเขียนสีน้ำตาลอ่อนมันจะเป็นสองสีทันทีเลยเห็นไหมนะ ฉะนั้นเวลาเขียนคิ้วพยายามเขียนคิ้วสีน้ำตาลเข้มจะสวยกว่านะคะจะเหมาะกว่านะคะนี่ก็จะ ปัดมาสคาร่านะคะแบบรักคิ้วเอามามาสคาร่าที่แบบขนตานี่แหละค่ะมาสคาร่าคิ้วก็มาปัดคิ้ว ให้มันดูฟุ้งๆให้มันดูแบบ มีมิติให้มันดูแบบ ดูมีมิติดูแบบ ให้ดูหวานๆขึ้น คิ้วก็ดูชี้ชี้ขึ้นแล้วก็เราก็มาทาตากันนะคะ ตรงนี้เป็นก้อนแล้วก็ใช้แปรงปัดเบาๆค่ะ จบค่ะ เป็นก้อนนะก็ปัดเบาๆ จบแล้วค่ะ นะ คิ้วเราก็สวยแล้วแต่เนี้ยคือด้วยความที่หน้าเรายุบตรงเนี้ยโหนกเราไม่สวยไอ้ขมับเราไม่สวยก็เลยทำให้ดูเหมือน เหมือนว่า คิ้วเราสั้นแต่จริงคือเราเขียนจะถึงหางจะถึงหางคิ้วแล้วอะ เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปวันนี้เราก็มาทาตานะคะจะใช้โทนสีน้ำตาลนะคะ ก็ใช้น้ำตาลอ่อนก่อนนะคะ เบาๆด้วยค่ะ ใจเย็นๆเบาๆแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ จบง่ายๆค่ะเร็วแล้วก็มาใช้สีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนเมื่อกี้เราอันนี้เราแค่เกลี่ยให้มันดูทั่วตาให้มันดูมัน ซอบๆแต่นี้คือเราก็จะเอาจริงนะคะ ทาไปเลยค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่จะเป็นสไตล์ smoky eye นะคะ smoky eye smoky eye soft น้ำตาลเข้มนะคะนี้ เสร็จแล้วก็เรามาสีดำค่ะสีดำนิดเดียวนะคะ จบแล้วนะคะแล้วก็ได้ตาแบบ smoky eye เบาๆนะคะ นะคะ แล้วเราก็มาปัดมัสคาร่ากันนะคะ ทีนี้มัสคาร่ามาทำให้ขนตายาวได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ขนตาปลอมนะครับเพราะบางคนมันมันหนักนี่ก็คือคิดนี่เป็นคนไม่ชอบใส่เหมือนกันแต่เพราะมันหนักแต่ก็อยากใส่นะ พอใส่แล้วมันจะตาคมมากขึ้น เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาทาแก้มค่ะ ทาแก้มก็น้ำตาลส้มๆนะคะ เห็นไหม หน้าเราก็จะเรียวสวยแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็มาทาปากนิดเดียว วันนี้เอ่อ ชาแนลค่ะ สีน้ำตาลนะคะ ทาเหมือนไม่ได้ทาค่ะ แต่คือสีเขาสวยนะ ชอบ นะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวไปทานกาแฟที่มองเชอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะรังสิตนครนายก คลองสิบหกนะคะรังสิตนายกคลองสิบหกนะคะ ก็วันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ